เราก็ถึงร้านแล้วเมษาคาเฟ่อยู่ ห่างจากพานทองแค่หน่อยเดียวตลาดพานทองหน่อยเดียว บรรยากาศมาช่วงเย็นพอดี ห้าโมงเย็นเกือบห้าโมงเย็นแล้วเนี่ย นั่งตรงไหน
ข้างไหนอะ
ข้างในละข้างในห้องแอร์ละ ข้างในดีกว่ามั้ง ดูเมนูนะ
ย
คนละแผ่นนะ อันนี้เมนูอาหาร เจ๊แพรโคตรละเอียด เมนูทางร้าน ถ้าในร้านก็มีคาเฟ่อยู่นะ อันนี้เมนูยำ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว อันนี้เมนูก๋วยเตี๋ยวราคาเมนูก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีคาเฟ่ มีกาแฟ นี่ราคา เมษาคาเฟ่ครับที่เรามา ได้ยัง
ำยำวุ้นเส้นเอายำวุ้นเส้นนะ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยเส้นหมี่เหลือง นี่ อันนี้เส้นเล็กเล็กหมู แล้วก็ยำวุ้นเส้น ในชามะนาว บรรยากาศในร้าน บรรยากาศร้าน ช่วงเย็นห้าโมงเย็นพอดี เรากินข้าวเสร็จมีจุดถ่ายรูปเยอะอยู่นะ นี่ ฝั่งนี้เป็นทุ่งนา มีเสียงนกเสียงอะไรพระอาทิตย์กำลังจะตกดินพอดี บรรยากาศร้านครับ มาถ่ายรูปสวยเลยนะ นี่บรรยากาศทุ่งนา ก็จะมีซุ้มให้นั่งอยู่ข้างล่างอยู่ แต่ต้องมาช่วงเช้า ช่วงนี้มันก็ ร้อนๆหน่อยนะขนาดห้าโมงเย็น
ใครละช่างภาพ ใครละช่างภาพ ระวังนะ
วางข้างล่างก็ได้นะ ร้านอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ ติดถนนนะ
ยังได้เปล่าอ่ะ
วางข้างหลังก็ได้ หนึ่ง
เอาลงเอาลงเลยเอาลงเลย
สอง
เอาลงหน่อย ทำไมไม่เห็นวิวเลย ไป ฝั่งโน้นเนี่ย เอาลงอีกหน่อย
ได้
เออไกลเลย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค <coughs> ถ้ากลางคืนน่าจะได้บรรยากาศอยู่แต่ร้านปิดไวนะ เย็นๆก็ปิดแล้ว เดี๋ยวจะดูเวลาอีกทีหนึ่งว่าปิดกี่โมง แต่เขาเก็บร้านแล้วน่าจะปิดไวอยู่ละ ตอนที่เรามานั่งก็ห้าโมงพอดีตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งก็น่าจะปิดร้านแล้วแหละ ก็เก็บโต๊ะหมดแล้ว บรรยากาศอยู่ติดถนนนะถนน เส้นดำตรงนี้ ถนนหลัก ฝั่งนี้ก็เป็นทุ่งนา แต่ว่ากับข้าวอร่อยอยู่นะ เราสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวกับยำอร่อยอยู่นะ